สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีนะครับ วิธีการซื้อบัตรเข้างานผ่าน Event ของ Facebook นะครับ สำหรับใครที่สนใจเข้ามาเรียนในหลักสูตรฝากนะครับ เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่ง เพื่อหลายคนยังไม่เคย ชำระเงินนะครับ เราสามารถที่จะชำระเงินผ่าน บัตร True Money Wallet ได้นะครับ ซึ่งเราจะต้องไปผูกบัตร True Money ไว้นะครับ เดี๋ยววิธีการผูกบัตรเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้ให้ดูการชำระก่อนนะครับ ถ้าเราผูกบัตรแล้วเนี่ย มันก็จะมีรายการเข้ามาเพิ่มในนี้นะครับ บัตรของ True True Money Wallet ของเรานะครับ มันจะเป็น เป็นวีซ่า เอ้ยเขาเรียกว่าเป็นวีซ่าไหมเป็น debit card อย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถกดเพิ่มบัตรใหม่ตรงนี้ได้นะครับ นะครับ เราเอาหมายเลขบัตรนะครับ จากใน True ในแอป True นะครับ อ่า True Wallet เนาะก็ให้เราเข้าไปใน เปิดแอป True ที่เราสมัครไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนแป๊บนึงนะครับ อ่าในแอป True เราก็จะมี เมนูนะครับ เมนูที่ชื่อว่า เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ บัตร Mastercard นะครับ ให้เข้าไปดูตรงเมนูชื่อว่าบัตร Mastercard ตรงบัตร Mastercard เวลาเราเข้าไปในแอปนะครับ เราก็สามารถที่จะกดดูเลขบัตรได้นะครับ เขาก็จะให้เราใส่พินนะครับ พินที่เรา สมัครไว้เนาะ ของ True Wallet นะครับ เราจะต้องมีเงินในบัญชีในใน True Wallet ไม่ต่ำกว่าร้อยหนึ่งนะครับ มันถึงจะเปิดเข้าไปดูได้นะ นะครับ พอเราเข้าไปดูปั๊บนะครับ ในใน V Card ของเราเนี่ย นะครับ มันจะเป็น Mastercard นะครับ มันก็จะมีหมายเลขอยู่ สิบสอง หลักนะครับ แล้วก็จะมีวันหมดอายุ จะมีชื่อด้วยนะครับ มีชื่อ ของผู้ถือถือบัตรอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวสำคัญก็ตัว ซี วี ซี หรือ ซี วี วี นะครับ จะเป็นเลขสามหลักนะครับ ก็ให้เรามากรอกในนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นหมายเลขบัตรนะครับ เนี่ยมันก็จะมีอยู่สี่บล็อกประมาณนี้บล็อกละสี่ตัว เออ มันต้องเป็นสิบหกตัวสิใช่ไหม สี่ สี่ สิบหกนะครับ อ่า โทษทีเมื่อกี้บอกผิดนะครับ หมายเลขบัตรจะเป็นสิบหกตัวนะครับตรงนี้วันเดือน slash ปีนะครับ ก็ให้ใส่ไปนะครับไปตามวันหมดอายุของเรา เช่นของผมหมดวันที่สิบสอง ปี สองสองนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ อันนี้ผมก็ ซี วี วี มันก็จะมีบอกนะครับ ในในตัวแอปของเรานั่นแหละนะครับ อันนี้ ที่ผมกรอกนี่มันไม่ใช่เลขจริงนะครับ <laughs> เพราะว่าตรงนี้ห้ามห้ามให้ใครรู้นะครับ เพราะว่าเขาเอาของเราไปกรอกได้นะ เออ นะครับ เดี๋ยวผมกรอกเลขหลอกๆไป รหัสไปรษณีย์ก็ใส่ไปนะครับ ก็ใส่ไป เลือกประเทศเป็นประเทศไทยนะครับ อ่าแค่นี้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะกดเพิ่มบัตรได้นะครับ ก็กดซื้อบัตรเข้างานตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ากดเพิ่มบัตรซื้อบัตรเข้างานได้เลย อ่ะคราวนี้ อันนี้ในกรณีที่ใครยัง ยังไม่ได้ผูกบัตรนะครับ ส่วนใครที่ผูกบัตรไว้แล้วเนี่ยก็จะมีของเก่าขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่าผมจะลองชำระดูนะ นะครับ ยี่สิบเก้า บาท กดซื้อบัตรเข้างานได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไปตัดจาก ไอ้ True Wallet ของเราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันนะครับ เย็นนี้นะครับ เวลา สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ วันนี้เป็นคาบแรกนะเดี๋ยวผมจะเข้ามา พบปะพูดคุยรอพวกเราก่อนสักประมาณช่วงทุ่มครึ่งนะครับก่อนที่เวลา ไลฟ์สดจะจะเริ่มนะครับอ่ะตอนนี้ผมชำระไปแล้วนะครับ อืม โอเค ผมชำระไปแล้วนะครับ ดูสิมันไปตัดเงินในบัญชีผมหรือเปล่า ตัดเรียบร้อยนะครับ <laughs> หักไปแล้วยี่สิบเก้าบาทนะครับ ผมมีเงินเหลือเท่าไหร่ เหลือป่ะ โอเค อ่ะสำหรับใครที่ทำไม่เป็นก็ลองทำดูนะครับ แต่ผมจะ แชร์คลิปนี้ไปนะครับ โอเคเอาขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ กด stop ตรงไหนอะ <laughs> แป๊บนึงนะครับ หาที่ stop ก่อน Control เอฟ เก้า หาไม่เจอ